สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดูส้มโอนะคะ เมื่ออาปลูกเองที่บ้านนะคะ ที่ปากีสถาน อันนี้เมื่อปีที่แล้วค่ะที่เขาปลูกดูลูกใหญ่มากเลย ใหญ่มาก แล้วก็มีที่นี่ค่ะเยอะมาก ใหญ่มากต้นแค่นี้เองนะ เนี่ยต้นแค่นี้เอง ว้าว ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพามาดูอีก นี่ค่ะอืมเขาเรียกว่าอะไรอะลูกพลับเหรอ เยอะมาก เยอะมาก มีทุกปีนะคะ แต่ไม่ค่อยมีใครกิน คือคือเยอะเกิน พ่อชอบปลูกค่ะ เยอะมากๆเลย ปลูกแต่ไม่มีใครกิน แล้วก็มีสาลี่นะคะ มีปีละลูกค่ะ เขาเรียกว่าอะไร มีผลเดียวใช่ไหม